มาเด้อพี่น้อง เข้าป่าจะหาเห็ด แต่ต้องพักกินกาแฟก่อน
กินกับขนมปังก็ได้นะ
อ่ะ
เนาะอันนั้นข้าวเหนียว
ข้าวจี่เหรอ
ข้าวจี่
อ่ะ คนละ
น้องของน้องก็มี กัดเลย เหมือนเดิม
เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิมไม่ได้ใส่อะไร
เออ
จะเนย
ไม่เป็นไร กินก่อน อันนี้จะ เราจะใส่ถุงกาแฟ
อืมหวานเจี๊ยบ
จริงอ่ะ
กินหวานมากๆ
อุ้ย ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะซื้อกาแฟไอ้นี่ three and one อ่ะ อืมอุ้ย แบบเด้อพี่น้อง มาอยู่ในป่าเนี่ยพี่น้องไม่รู้ เสือสิงห์กระทิงแรดมันจะมีหรือเปล่า หมุนไปยังไงก็ป่า อุ้ย สกอร์
มาแต่เช้าวันนี้อ๋อจะได้เห็ด